FC ครับ ถึงเวลานี้นะครับ ประมาณชั่วโมงนึ่ง อันนี้ก็คือจะเป๋นม้ามนะครับ ม้าม ลุงอุ๋ยตักม้ามออกก่อนนะครับ เพราะว่าตั๋วเดียวอันเดียวรู้สึกว่ามันบ่เปื่อยเลยครับ มันบ่เปื่อยเลยเนาะ เป๋นชั่วโมงแล้วครับ บ่เปื่อยเลย ลุงอุ๋ยก็เลยตักม้ามออกมาก่อน ออกมาแล้วก็เดี๋ยวเฮาจะตุ๋นนี่ครับ ตุ๋นตั๋วเดียวอันเดียวก่อนครับ ตุ๋นตั๋วเดียวอันเดียวก่อน ลุยสุมาอภัยตวยนะครับ เพราะว่าต๋อนแรกลุงอุ๋ยว่าจะใส่ตั๋วเดียวอันเดียว ตุ๋นตั๋วเดียวอันเดียวก่อน แล้วก็อันนี้ก่อนนะครับ ลืมไปครับ เอาใส่ด้วยกั๋นหมดครับ ลุงอุ๋ยกั๋วม้าม กั๋วจิ๊นมันเละนะครับ ก็เลยตักออกมาไว้ก่อน อันนี้ลุงอุ๋ยตุ๋นไว้ครับ ลุงอุ๋ยตุ๋นไว้แหมสัก 2 ชั่วโมงครับ แหมชั่วโมงครับ เอา FC แล้วเดี๋ยวเรามาดูกั๋นครับว่ามันจะเปื่อยก่อ ถ้ามันเปื่อยเราจะได้เอาม้ามเนี่ยครับ ลงไปแล้วก็ปรุงนะครับ อ่ะ ติดตามกั๋นยาวๆ ครับ FC ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ครัวลุงอุ๋ย ลุยกิน ลุยเที่ยวครับ วันนี้มาครับ มาเจอลุงอุ๋ยก็ต้องกับข้าวเมืองๆ ครับ FC ครับ เนาะ กับข้าวเมืองๆ แหมหน่อย วันนี้เฮาจะแก๋งอ่อมครับ FC แก๋งอ่อม แก๋งอ่อมจิ๊น จิ๊นควายนะครับ แต่ว่าพิเศษกว่านั้นนะครับ นี่ นี่ตั๋วเดียวอันเดียวครับ นี่ตั๋วเดียวอันเดียวตวยวันนี้นะครับ ได้มาได้ตี้ร้านปี้ตุ๊กต๋ามาครับ ตั๋วเดียวอันเดียวแล้วก็พร้อมไข่มาเนาะ แล้วก็มีไส้ อันนี้ไส้สุดครับ ม้ามนะครับ ม้ามเหมาะๆ นี่เป๋นไส้นะครับ ไส้อ่อน แล้วก็จิ๊นแหมหน่อยเนาะ ว่าแล้วใส่เลือดเลยครับ จะได้เข้มข้น ตี้อันลุยขอตี้ว่านำเสนอเนี่ยคือเนี่ยครับ ตั๋วเดียวอันเดียวเนี่ยครับ หายากครับ FC มันหายากตวย แล้วก็อีกอย่างนึ่ง อร่อยครับ เป๋นยาโด๊ปเนาะ ยาโด๊ปอย่างดีนะครับ ส่วนพริกแก๋งครับ FC พริกแก๋งก็ทั่วๆ ไปครับเนาะ อาจจะไก๋ไปหน่อยครับวันนี้ครับ พริกแก๋งก็ทั่วไปคือจะเป๋นน้ำพริกแก๋งอ่อมนะครับ วันนี้ลุงอุ๋ยจะต๋ำเองนะครับ หอมขาว หอมแดง พริก ข่า จะไคร้ ใบมะกรูดแหมหน่อยนะครับ แล้วก็ปลาแรกบ่าแขว่นนะครับ อันนี้เป๋นเครื่องเทศทางเหนือนะครับ บ่าแขว่นตวยหอมๆ นะครับ รากผักชีนะครับ กะปิครับ กะปิใส่ตวย แล้วก็อันนี้เป๋นขมิ้นครับ FC ใส่หื้อมันออกสีออกจะเหลืองๆ หน่อยนะครับ ส่วนในตั๋วนี้เดี๋ยวเฮาจะเอาไปใส่ตวยต๋อนตี้เฮาอ่อมนะครับ ต๋อนตี้เฮาอ่อมก็มีข่ากับจะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูดแหมหน่อย วันนี้มีบ่าแขว้งมาตวยครับ FC ครับ เนาะ ใส่บ่าแขว้งแหมหน่อย โรยบ่าแขว้งไปเหมาะๆ ขาดบ่ได้ก็นี่เลยครับ ผัก อันนี้เป๋นผักชีฝรั่ง ต้นหอมนะครับ ผักชีนะครับ ใส่ตวยหอมครับ อ่ะ ว่าแล้วเดี๋ยว ตั๋วเดียวอันเดียวครับ FC โอ้ ขออนุญาตเปลี่ยนมีดครับ เหนียว มาครับ FC ตะกี้มีดมันใค่นี้ไปหน่อยครับ มันใค่เหนียวนะครับ ตั๋วเดียวอันเดียว ทีนี้เฮาจะอ่อมเมินๆ ครับ FC ครับ อ่อมสัก 2 ชั่วโมงครับ อ่อมสัก 2 ชั่วโมงเมินๆ อันนี้ได้มาฟลุกครับ FC ไปซื้อกิ๋นเขียงปี้ตุ๊กต๋าแล้ว ปี้ตุ๊กต๋าบอกว่ามีก็เลยเอามาเหียเลยนะครับ ชิ้นประมาณนี้ครับ บ่น้อยบ่ใหญ่นะครับ ไส้ครับ กิ๋นกั๋นลำๆ ครับวันนี้ครับ อ่อมเหมาะๆ เปื่อยๆ บ่ได้กิ๋นมาเมินแล้วครับ ใค่อยากครับ FC ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่นะครับ ตี้เข้ามาติดตามนะครับ ครัวลุงอุ๋ย ลุยกิน ลุยเที่ยวนะครับ ขอบคุณจ๊าดนักครับ มีหยังหื้อก็มีคลิปนะครับ คลิปก๋านทำอาหารนะครับ มาหื้อ FC ได้รับชมกั๋นนะครับ นะครับ ห่างหายไปพ่องครับ พอดีมันโควิดไปเนาะ โควิดตวยแล้ว เปิ้นบ่ใค่หื้อออกบ้านออกจองตวยครับ แล้วก็กาดลุงอุ๋ยก็บ่เปิดนะครับ จัดอะไรหา FC ขนาดนะครับ ดูม้ามอะครับ ดูม้ามหรือม้ามนะครับ โอ้ย FC ครับ สดขนาดเลยครับ สดๆ เลยครับ ชิ้นประมาณนี้เลยครับ FC ชิ้นใหญ่ๆ หน่อย อ่อมเมินๆ ครับ ขอสุมาอภัยเสียงรถนะครับ รถเครื่องครับ สดๆ เลย อันนี้เฮาก็จะซอยเนาะ FC เนาะ อันนี้เป๋นตั๋วเดียวอันเดียวครับ บ่ฮู้ว่าเปิ้นเอาไปเยียะหยังกิ๋นลำนะครับ แต่ว่าลุงอุ๋ยว่า แก๋งอ่อมนะครับ น่าจะเหมาะนะครับ เห็นโตโต้เอาไปต้มครับ ต้มลวกจิ้มครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ FC เรียบร้อย เฮาก็ไปทำอย่างอื่นต่อครับ พริกกุ๋งพริกแก๋งก็ตำไว้ถ้าครับ FC ครับ ดูจะใส่ทุกอย่างนะครับ ใส่ทุกอย่างลงไปตำเลยนะครับ FC ลงไปตำตี้เดียวกั๋นเลยครับ ตำ ตำทุกอย่าง พริกแก๋งเฮาลุงอุ๋ยต๋ำได้ตี้แล้วนะครับ ลุงอุ๋ยจะบ่เอาเหลียกนักนะครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ ไป เอาไปแก๋งกั๋นดีกว่าครับ FC ครับ ตั้งหม้อครับ FC ใส่น้ำมันครับ น้ำมันนิดหน่อยนะครับ บ่ต้องใส่เยอะครับ นิดเดียวพอ เดี๋ยวจะคั่วพริกแก๋งนะครับ คั่วพริกแก๋งมันหอมก่อนนะครับ พริกแก๋งครับ คั่วลงไป คั่วมันหอมครับ FC ครับ วันนี้ทำกับเตาถ่านครับ FC เมินหน่อยครับ สังเกตดูว่าลุงอุ๋ยต๋ำบ่เหลือกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปอ่อมเนาะ อ่อมเมินๆ ครับ คั่วหอมแล้วกา ใส่เลยครับ วันนี้อ่อมเมินๆ ครับ เพราะว่ามันแต่ละอย่างค่อนข้างเหนียวนะครับ FC เดี๋ยวจะละหื้อมันเข้าเนื้อกำนะครับ อุ๋ยจะคั่วไปเรื่อยๆ ก่อนนะครับ FC ครับ คั่วมันเซ็ตตั๋วหน้อยนะครับ หอมครับ FC หอมขนาดเลย เอาละครับ น้ำล้างครกครับ FC อุ๋ยใส่น้ำล้างครกไป อันนี้เป๋นข่ากับตะไคร้นะครับ ใส่ไปก่อนเลย เพิ่มน้ำลงไปครับ 1 ขวด เอาละ FC ละไว้นี่ครับ เดี๋ยวเฮาอ่อมไว้นี่ครับ อ่อม เดี๋ยวเฮามาดูกั๋นแหมกำนะครับ ว่ามันจะเป๋นจะใดครับ ออกสีเหลืองๆ ในน้ำขมิ้นนะครับ FC หอมๆ เหมาะๆ ครับ กิ๋นตวยกั๋นวันนี้ครับ FC ครับ ช่วงรอแก๋งอ่อมเฮาครับ FC ซอยไว้ครับ เป๋นอย่างเป๋นอย่างครับ FC หอมๆ เหมาะๆ ครับ ใส่หลายๆ นะครับ สมุนไพรทั้งนั้นครับ FC หมู่นี้นะครับ อร่อยครับ อ่ะ เตรียมไว้เป๋นอย่างเป๋นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวรออ่อมเฮาอย่างเดียวครับ FC ครับ โอ้ FC ครับ แกงอ่อมเฮาเดือดตะลุ่นตะลุ่นแล้วครับ หอมขนาด อันนี้จะเป๋นน้ำแข็งครับ ลุงอุ๋ยน้ำแข็งใส่ สูตรใผสูตรมันนะครับ สูตรลุงอุ๋ยน้ำแข็งใส่นะครับ แต่มันยังเหนียวอยู่นะครับ แกงอ่อมก็คือเฮาจะอ่อมไปเรื่อยๆ ครับ อ่อมหื้อจ๋นเนื้อมันเปื่อยนะครับ จ๋นเนื้อมันเปื่อย กิ๋นกับข้าวนึ่ง กิ๋นกับยาฆ่าเชื้อครับ เหมาะขนาด FC เหย เดี๋ยวหื้อน้ำ ลุงอุ๋ยจะอ่อมจ๋นน้ำมันจะงวดลงไปนะครับ มีตั๋วเดียวอันเดียว ตัดง่ายหน่อย ดูกั๋นเมินๆ ครับ FC ครับ โอ้ FC ครับ เวลาผ่านไป น้ำหน้าเริ่มขึ้นแล้วครับ น้ำหน้าเริ่มขึ้นแล้ว เดือดตะลุ่นตะลุ่นแล้ว อ่อมไว้นี่แล้วครับ ลุงอุ๋ยอ่อมไว้ประมาณ 45 นาทีแล้วครับ FC นี่นะครับ 45 นาทีได้ประมาณนี้ครับ แต่ลุงอุ๋ยจะอ่อมเป๋นชั่วโมงนะครับ อ่อมเป๋นชั่วโมง อ่อมหื้อมันเปื่อยๆ นะครับ คือเปิ้นฮ้องว่าแกงอ่อมเนาะ อ่ะ ติดต๋ามกั๋นยาวๆ ครับ FC ครับ FC ครับ ถึงเวลานี้นะครับ ประมาณชั่วโมงนึ่ง อันนี้ก็คือจะเป๋นม้ามนะครับ ม้าม ลุงอุ๋ยตักม้ามออกก่อนนะครับ เพราะว่าตั๋วเดียวอันเดียวรู้สึกว่ามันบ่เปื่อยเลยครับ มันบ่เปื่อยเลยเนาะ เป๋นชั่วโมงแล้วครับ บ่เปื่อยแล้ว ลุงอุ๋ยก็เลยตักม้ามออกมาก่อน ออกมาแล้วก็เดี๋ยวเฮาจะตุ๋นนี่ครับ ตุ๋นตั๋วเดียวอันเดียวก่อนครับ ตุ๋นตั๋วเดียวอันเดียวก่อน ลุงอุ๋ยสุมาอภัยตวยนะครับ เพราะว่าต๋อนแรกลุงอุ๋ยว่าจะใส่ตั๋วเดียวอันเดียว ตุ๋นตั๋วเดียวอันเดียวก่อน แล้วก็อันนี้ก่อนนะครับ ลืมไปครับ เอาใส่ด้วยกั๋นหมดครับ ลุงอุ๋ยกั๋วม้าม กั๋วจิ๊นมันเละนะครับ ก็เลยตักออกมาไว้ก่อน อันนี้ลุงอุ๋ยจะตุ๋นไว้ครับ ลุงอุ๋ยตุ๋นไว้แหมสัก 2 ชั่วโมงครับ แหมชั่วโมงครับ เอา FC แล้วเดี๋ยวเรามาดูกั๋นครับว่ามันจะเปื่อยก่อ ถ้ามันเปื่อยเราจะได้เอาม้ามเนี่ยครับ ลงไปแล้วก็ปรุงนะครับ อ่ะ ติดต๋ามกั๋นยาวๆ ครับ FC ครับ มานะครับ FC เวลาผ่านไป มันค่อนข้างจะใกล้ๆ จะเปื่อยแล้วครับ ลุงอุ๋ยก็ใส่เลือดนะครับ ใส่เลือดให้มันเข้มข้นกว่านี้หน่อยเนาะ เลือดก้อนบ่ใส่นะครับ หรือว่าใส่แหมหน่อยก็ได้ครับ ใส่เลือดก้อนแหมหน่อยก็ได้ครับ เอาละครับ ลุงอุ๋ยจะปิดฝาไว้ก่อนนะครับ มาแล้วครับ FC หอมๆ ครับ แม้มครับ FC แม้มกับอันม้ามนะครับ ม้ามหรือแม้มนะครับ แล้วก็ลุงอุ๋ยจะใส่อันใบมะกรูดลงไปตวยนะครับ เข้มข้นแน่นอนครับ น่ารับประทานแน่นอนครับ FC ครับ เอาละ เดี๋ยวตั้งไว้นี่สักกำครับ ลุงอุ๋ยจะใส่บ่าแขว้งด้วยครับวันนี้ครับ FC ใส่บ่าแขว้งไป เดี๋ยวรอปรุงครับ แมวนัวไปนิดหน่อยครับ โอ้ สุมาเต๊อะ โจโล อย่าโลกสวยครับ ผงปรุงรส น้ำปลานิดหน่อยครับ เดี๋ยวรอบ่าแขว้งสุกนะครับ เอฟซี บ่าแขว้งสุก ใส่ผัก กิ๋นตวยลุงอุ๋ยลำๆ ครับวันนี้ครับ เอาละครับ เอฟซี ครับ ทุกอย่างได้ที่แล้ว ผักครับ ใส่เยอะๆ หน่อยนะครับ หอมครับ ผักหมู่นี้ครับ สมุนไพรนะครับ ใส่หมดเลย ไปครับ เอฟซี ครับ กิ๋นข้าวตวยลุงอุ๋ยครับ เหมาะๆ ครับวันนี้ครับ แก๋งอ่อม เหมาะๆ ไปครับ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยใส่จานกิ๋นด้วยกั๋นเลยครับ มาครับ เอฟซี ได้เวลากิ๋นแล้วครับ โอ้ เมินขนาด ชั่วโมงเกิ่ง เกือบ 2 ชั่วโมงครับ เอฟซี สูตรนี้ลองไปทำดูครับ ต้องต้ม ต้มตั๋วเดียวอันเดียวก่อนครับ ตั๋วเดียวอันเดียว งุบๆ พอดีครับ มาครับ มากิ๋นตวยลุงอุ๋ยครับ พี่ครับ เหมาะ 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 นี่แหละกิ๋นเลยครับ หอม บ่ได้เจอกั๋นหลายคลิปครับ เอฟซี เหมาะครับจ้า น้ำ เหมาะครับ กิ๋นกับขนมเส้นก็ลำครับ กิ๋นกับข้าวก็ลำครับ ค่ำมาแลงมากับยาฆ่าเชื้อครับ ตั๋วเดียวอันเดียว หรือว่ายังใค่เหนียวอยู่นะครับ ใค่เหนียวไปหน่อยครับ มีชิ้นส่วนมัน นี่เห็นโตโต้ทำครับ โตโต้ต้มเมินขนาด <coughs> ต้มตัวเดียวอันเดียวแล้วก็มาจิ้มกิ๋นนั้นแจ่ว เนี่ยครับนะ มีแต่งุบๆ ครับ สำหรับแกงอ่อมก็พอดีนะครับ FC นี่เล็กเคี้ยวหันหน่อย อุ้ยว่าผ่านครับ อร่อยอยู่ เนี่ย งุบงุบ คล้ายๆ เอ็นครับ <coughs> เป๋นเอ็นเนาะ เวลาตุ๋นก็ แกงอ่อมเลยครับ ใส่น้ำนักหน่อย เพื่อน้ำมันงวดลง จั๊บพอดีครับ ชั่วโมงกึ่ง แข็ง ช่วงนี้อย่างว่าครับ FC โควิดก็ยังบ่หายครับ ดูแลสุขภาพกั๋นดีๆ ครับ เหมาะครับ เหมาะ เหมาะ เอ็นมันตัวเดียวอันเดียว เหมาะแต๊ครับ มันฮ้อน เป๋นได้พ่องครับ เอฟซี ครับ นี่ก็เป๋นหนึ่งเมนูนะครับ ลุงอุ๋ยนำเสนอนะครับ แกงอ่อมวัวเนาะ ตัวเดียวอันเดียวครับ เหมาะอยู่ ใช้ได้อยู่ครับ ขอขอบคุณเอฟซีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ ครัวลุงอุ๋ย ลุยกิน ลุยเที่ยวนะครับ ถูกใจในช่องของลุงอุ๋ยนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงอุ๋ยนะครับ นี่เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลุงอุ๋ยขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูว่าคลิปหน้าทำอย่างนอก คลิปนี้สวัสดีครับ ลำแต๊ๆ